สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่น ไม่ใช่ดิ ผมก็จะมา แนะนำเว็บนี้ในการหาเงินฟรีครับ โอเค คือ ก่อนแรกอะทุกคนอะเข้าสู่ระบบแล้วใช่ไหม เข้าสู่ระบบก็สามารถแก้ไขข้อมูลได้นะ โอเค สามารถแนะนำเพื่อนได้ด้วย จะได้เงิน จะได้ไอ้แต้มมันเนี่ย ไปไปแลก True Money Wallet ผมมาดูเลย เลือกมาแบบนี้ เขาจะให้เลือก นี่ใช่ไหม แล้วก็ยืนยัน แล้วก็รอแป๊บนึงนะครับ เนี่ย คุณ เนี่ย ผมมีสิบสี่ใช่ไหม คือเขาต้องการห้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบคะแนนนะ ก็ คะแนนหายังไงครับ ก็ เดี๋ยวกลับไปหน้าแรกก่อน นะครับ เนี่ย คุณ มาเลื่อนตรงนี้ใช่ไหม แบบสอบสอบถามทั้งหมดของคุณเนี่ย กดเลื่อนเลย แต่ผมทำแล้วไง เนี่ยทำเสร็จแล้ว แล้วก็กดเข้าไปเลยนะ คุณทำเสร็จแล้วไง อันนี้ก็เป็นรางวัลของรางวัลแต่ผมยังถอนไม่ได้นะ จบเพียงเท่านี้นะครับ ไอ้ลิงก์ลิงก์ไอ้นั้นอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ บ๊ายบาย